สบายดีพี่น้อง เมืองทรงคือฝนสิตกพี่น้องเอ้ย เสียงฟ้าห้องมึมมึมมึมอยู่เนี่ย สงสัยฝนสิตกพี่น้องเอ้ย โอ้มืดครึ้มมาละ โอ้ทางนี้แปดละพี่น้อง รถต่ำเพิ่นเหมือนนะพี่น้องเอ้ยย่างยิบเพียวยิบเพียวอยู่นี่ ไปลูกไปย่าง เออ เห็นยังไงแตก
สวัสดีพี่น้อง เนี่ยเอาขี้เหนียวมาจุดนะ
อันไว้ให้แม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้แหละวะ สามัคคีพี่น้องเอ้ย เห็นยังไงล่ะ
จุดขยะเด้อพี่น้องเลย <laughs> แมลงนี่ทำมาเบิ่งกวดจิรอเด้อ เอ็ดจิรอชูพี่น้องอีบ้าน
อะไรล่ะน้อย สบายดีพี่น้องนี่ก็เออ
สบายดี
ประเสียดนั่งกินพี่น้องป้าไปเบิ่งน้ำล้างกูแล้วไป ครัวพี่เราจ้าโอ้แม่ครัวผู้ใหม่ ใส่ผงนัวลงไปพี่น้อง ผง
อย่าใส่หลายเด้อแนะนำ
ใส่หลายเสียบหลายพี่น้อง ใส่หลายผมล้นไปเลย ครัวพี่เรา จากนั้นก็หั่นพี่น้องเห็นยังไงล่ะ
หั่นหั่นเนื้อหมูพี่น้อง เพราะว่าสิแกงเนื้อหมูพี่น้อง
ทั้งขวดทั้งแกง นี่ เป็นไงซุปเลยตัวนี่ ใส่น้ำมันกับ ใบมะกรูดลงไปเลยพี่น้องโอ้ เป็นมันทรมานดังเนาะใช่ว่าไปวัดนี่ก็ได้ ได้กินเพิ่มเนี่ย ผัดเผ็ดมือ ไม่ขวดเลย
ขั่ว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  รู้สึกว่าน้ำมันเขาว่าพี่หน่อยแล้วบอก หรือว่าพอดีแล้ว
พอดีพอดี สิกินแล้วพี่น้องเลย
จ้าบ่เป็นลูกบ่จ้า
สุกแล้วพี่น้อง หลังจากนั้นก็สีมาป่นกันพี่น้อง ป่นพี่รอพี่น้อง ทางนี้ดุพี่น้องเอ้ย ทางนี้เออ ทางนี้เสียหญ้าให้แม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย ทางในทางในเห็ดกินเด้อเมียเห็ดกิน
ไปจ้าอืมน้อยออกมา
ทางนี้ แนวนี้แหละวะบ่เฮ็ดแม่เฒ่า ข้างในเอิ้นแล้วพี่น้องไปเข้าในเฮือนกันพี่น้อง นี่ ข้างหม้อแล้วจ้ามีหยังแหน่ล่ะ
มีพริกแล้วก็หัวข่าหุ่นไข่ใบมะกรูดพี่น้อง
น้ำเด้
เอาน้ำก็มี
โอ้ นี่พี่น้องข้างหม้อแล้วล่ะ อ้าวแล้วมีจีบักพริกแค่ยังไง
แจ่วจิหล่อ
แจ่ว
โอ้
มันเกี่ยวได้
อันเดียว อันเดียวก็บอกกับป่นจิรอนะ
เรื่องจับเรื่องจับ
โดยอันเดียวกันล่ะ
ป้าใส่บักพริกหลายแต่ละ
ก็อย่าใส่เบิดตัวละ
บ่จีเพื่อไว้บ่
โดย อย่ามันบ่เผ็ดหั้นนะ
มาโทษ
ใช่เอาระบบครัวจะนะ
ใส่เนื้อพี่น้อง ซอยผักเรียบร้อยแล้วมีหยังแน่ล่ะเนี่ย
มีมะเขือผัก กะหล่ำผักอีตู่ หอมบัวพี่น้อง
อืมโอเคโอเค ใส่เป็นนวดลงไปเลยพี่น้อง จากนั้นก็ใส่เนื้อใส่ไปเลย ใส่เนื้อลงไปแล้วทั้งนี้ก็สีต่ำเลยพี่น้อง สีป่นนะทั้งนี้ก็ได้ มีหยังแน่เนาะอยู่ใน
จะมีมะเขือเนาะแล้วก็ หัวหอมแดง เอาใส่ให้มันหอม
อืม ฝนกระตกเลยพี่น้องเลย ปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กเลยถ่ายฝนให้พี่น้องหมดก่อน เริ่มสีมาเลยพี่น้อง มาเด้อมาเด้อทางนั้นเด้อฝนตกแล้ว ยังดูอยู่พี่น้องเลยทางนั้นนะ เดือดแบบพี่น้องขั้นตอนสุดท้ายเอาก็ใส่ไปพักเบอร์ละ
แม่นแล้วที่มีก่อนพี่น้อง
โอ้ เออซีมซีมก่อนแสดงว่าซีมสองเสือสามเสือไปต้นนี่
อืมพอดีแหละ
พอดีถ่ายใส่พักแล้วโอเคเลยเบอร์
อืม กินผักจึงมีวิตามินนะ
แนวนั่นบ่
แม่นแล้ว
เต็มหม้อ อันนี้ก็ป่นสิแล้วแล้วพี่น้อง ใส่จิรอแล้วบ่ล่ะ
ใส่แล้ว
ใส่แล้วเนาะ มันบ่ถนัดบ่
เพราะแบบว่าย่านมันอันเวลามันขึ้นแกมอะเขาตำแรกเอง
บ่
ที่ใช้มือมันก็บ่เป็นละบ้า
ใส่หอมลงไปเลยพี่น้อง เป็นตาย่านโคกปีนนั่นล่ะ
หึบ่เป็น
ค่อยๆ
เดี๋ยวเอาใช้จองเอาก็ได้ เอายามันปีนเลย
ย่านโคกปีนโคกปีนบึ้งแล้วบ่ได้กินแล้วเนาะพี่น้องไง รู้เห็นตัวอยู่ มันบ่แข็งเพิ่นบ่ล่ะ
แต่แค่พูดอะไรความคิดของเราได้
หาซีมเบิ่ง
อ่ะคุยมา
เรียบร้อยแล้ว
แกงกับซุปแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ก็ พร้อมกันเป๊ะเสียเลย ได้ป้ากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง
เอา ยาย
เรียบร้อยเลยพี่น้อง ป่นจิหล่อกับแกงพี่น้อง มามากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้าพี่น้องสุขุสุขคนเด้อ นี่ผักมาลำหลังพี่น้อง <laughs> ก็จะเห็นผัก
สบายดีพี่
สบายดีพี่
สบายดีพี่น้อง
น้อง
น้อง
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า
มาเริ่มกินข้าวแลงนำกันเด้อ มีแจ่วจิหล่อพี่น้องเอ้ย แกงเนื้อหมูพี่น้อง แจ่วผักพี่น้อง
มื้อนี้ลอง
สมผักเด้อ
ลองเบิ่งมันจะเป็นยังไง
ไม่เถามาให้ไม่เถาใส่มาให้
ฝีมือ ฝีมือมีครัวใหม่
คนจีรอกัน
จัง อันนี้
มีหมอนไปอยู่พี่น้องเลย ไปกินปิ้งเป็ดน้ำเพื่อนกับเจ้าขึ้นเพื่อนในข้างๆนี่ล่ะ
อ้าว
ยังบุรุษ
อืมอืม
ยังยังบ่
ย้อนมากระถิน เพิ่มสิตา
ไม่ได้เหมาะเลย
อืม
คนที่รอ
กินแล้วก็มาปล่อยลมหายใจสดชื่นใช่กัน
อืม
มันจะม่วน ให้ชุ่มเนาะ กินข้าวแล้วกินข้าวน้ำลายกระโปง
ไปหาเฮ็ดก็บ่ได้นะ เอาเอาก่อน
ให้แปดดอกนะพี่น้อง ให้แกงกินเยอะ
อืมอย่ามา
นับดอกพร้อมนะ
เลยเห็นมันก็จะเอาอะ
เออเขาเอาก่อน
ตายเลยจะไป หาเขาเขาไปจะบ้าน
เดี๋ยวเขาเอา
ได้ได้ได้
แล้วไปแต่เช้าอีท่านเนี่ย
ว่า
ไปทุ่งอย่างเงี้ยแล้วเนาะ
กลัวมันออกเป็นจุดได้เห็ดนะเนี่ยเคยเอาหมองใดไปเอาหมองนั้นแหละ
เขาเจ้าก็ว่าเขาเจ้า
อืม
เก็บเห็ด กระตาย
ยัง
มื้ออื่น มื้อนี้จะลอง เข้าไปเบิ่งจะเป็นยังไงก็ ออกกำลังกายเรียกว่า น้ำหนักขึ้นแล้วเลย ลดหุ่น
คนบางคนนี่แต่งตัวหล่อทั้งหมดเลยแบบนี้
<laughs>
เนี่ยเล่นสาววันนี้เอาไว้นะว่า
มือนี่ไปจับมันแข็งมือนะบ่ออกเลย
เอาห้อนเนาะ มีท่านถึง
โอ้เผื่อเหนียวมันจะออกมา แต่มือนี่พวกนี้ก็ยังบอกนะ
เอามือจะแหม่นผูกมามือหาง
แต่มือเป็นบาดนี่โอ้ยก็ได้ก็ได้เซฟนะ
ใส่ถุงมือเอา
ใช้ถุงมือผ้าคือเก่าติบ่
เนี่ย
อืม
บ่เป็นหยังบ่
มันสอด
เออ
มันใส่ถุงยางพลาสติก
งานนะ
ถุงมือพลาสติก
ถุงมือ ถุงมือหนัง
มันหนายได้แต่ฝ่ามือนี่มันยังถึงเหนียวมันยัง
ถุงมือยาง
บอกเลยนะ
เออ คือว่ามันยังด้านอยู่แต่ฝ่ามือมันยัง คมแหงมันเหนียวมันแข็ง การดึกผิวอ่อนๆเนื้ออ่อนๆเนี่ยว่าเปื่อยแล้วล่ะ
อืมมันลอก มันต้องได้ออก
ติดตาตาบอดแล้วล่ะ
มันได้สนิทเกือบถึงอะไรเตอร์จะได้เออจะได้เออจับกุญแจ
มันเข้าห้องน้ำ คลิปมีน้อยกันลากมันได้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องบ่าวน้อยและครอบครัวในเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ป้าพี่น้อง